เบาหวานเป็นโรคที่ใกล้ตัวเรากว่าที่คิดนะครับ ไม่ว่าใครก็มีโอกาสเป็นเบาหวานได้ หากไม่ใส่ใจเรื่องอาหารการกิน แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะ ว่าเราเป็นเบาหวาน วันนี้เรามี 8 สัญญาณเตือนโรคเบาหวาน สัญญาณที่ควรใส่ใจ ก่อนที่เราจะไปถึงเรื่องนั้น เรามาทำความรู้จักกับโรคเบาหวานกันก่อนดีกว่า โรคเบาหวานคือโรคที่เกิดจากความผิดปกติของการทำงานของฮอร์โมนที่มีชื่อว่าอินซูลิน ซึ่งปกติร่างกายจำเป็นต้องมี เพื่อนำน้ำตาลในกระแสเลือดไปเลี้ยงอวัยวะส่วนต่างๆของร่างกาย โดยเฉพาะสมองและกล้ามเนื้อ ในภาวะที่อินซูลินมีความผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นการลดลงของปริมาณอินซูลินในร่างกาย หรือการที่อวัยวะต่างๆของร่างกายตอบสนองต่ออินซูลินลดลง หรือที่เราเรียกว่าภาวะดื้ออินซูลิน จะทำให้ร่างกายไม่สามารถดึงอินซูลินเหล่านั้นไปใช้ได้ตามเดิม จึงทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดมากกว่าปกติ เมื่อระดับน้ำตาลมากเกินกว่าที่ไตจะดูดน้ำตาลกลับไปได้ ซึ่งปกติไตจะมีหน้าที่ดูดกลับน้ำตาลจากสารที่ถูกกรองจากหน่วยไตไปใช้ ส่งผลให้มีน้ำตาลรั่วออกมากับปัสสาวะ จึงเป็นที่มาของโรคเบาหวาน แล้วเราจะรู้ได้ไงล่ะ ว่าเรามีความเสี่ยงเป็นโรคเบาหวานหรือเปล่า วันนี้เรามีวิธีเช็คกัน แต่สัญญาณเตือนโรคเบาหวานที่เราสามารถตรวจเช็คได้เองว่า เรามีอาการเหล่านี้หรือไม่ 1. ชาปลายนิ้วมือนิ้วเท้า 2. แผลหายช้า เนื่องจากโรคเบาหวานทำให้หลอดเลือดแดงตีบ จึงทำให้เลือดนำออกซิเจนไปเลี้ยงบริเวณส่วนปลายนิ้วมือนิ้วเท้าไม่ถึง จึงเกิดอาการชาขึ้นได้ ถ้าเป็นแผลก็จะทำให้แผลหายช้า 3. ปัสสาวะบ่อย หรือปัสสาวะในปริมาณมาก 4. ดื่มน้ำบ่อย กระหายน้ำมาก เมื่อระดับน้ำตาลสูงมาก ร่างกายจะพยายามขับน้ำตาลออกจากร่างกายโดยการปัสสาวะ เมื่อร่างกายเสียน้ำจากการปัสสาวะบ่อย จึงทำให้เราคอแห้ง หิวน้ำ เพราะร่างกายขาดน้ำ 5. หิวบ่อย กินจุกกว่าเดิม 6. น้ำหนักลดลงโดยไม่ทราบสาเหตุ 7. อ่อนเพลีย 3 ข้อนี้ ถ้าจะให้อธิบาย เกิดจากการที่อินซูลินไม่สามารถนำน้ำตาลกลูโคสไปส่งให้อวัยวะต่างๆ ใช้เป็นพลังงานได้ ร่างกายจึงพยายามสลายพลังงานออกมาจากไขมันและกล้ามเนื้อออกมาใช้ จึงทำให้กล้ามเนื้อลีบ ร่างกายจึงมีการอ่อนเพลีย หิวบ่อย รวมถึงน้ำหนักลด 8. สายตาพร่ามัว เมื่อร่างกายมีระดับน้ำตาลในเลือดสูงเป็นเวลานาน ทำให้หลอดเลือดในจอประสาทตาเริ่มอักเสบ โป่งพอง มีเลือด และมีน้ำเหลืองซึม หากรั่วซึมถึงจุดศูนย์กลางของการรับภาพ อาจทำให้มีอาการตาพร่ามัว ถ้ามีอาการเหล่านี้ควรพบแพทย์ เพื่อตรวจคัดกรองเบาหวาน หากปล่อยไว้เป็นเวลานาน อาจทำให้เกิดอาการเรื้อรัง ไม่ต้องกังวลนะครับ โรคเบาหวานหากรู้เร็ว สามารถรับมือกับมันได้ครับ เพราะสุขภาพที่ดีเราสร้างได้ โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทย